มาตรการนี้นะครับจะเป็นการให้สิทธิประโยชน์สำหรับผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ โดยมีการซื้อสินค้าตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม 2568 นะครับ
ค่ะ
ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ
ค่ะ
โดยสิทธิประโยชน์นี้ที่ให้สิทธิ์เป็นค่าลดหย่อนภาษีได้สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทนะครับ สำหรับการซื้อสินค้ากับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือที่ไม่จดภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ แต่สามารถออกเป็น e-tax invoice นะครับ หรือ e-receipt ให้กับผู้ที่ซื้อสินค้าได้ครับ โดยตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์โชว์อยู่ที่ร้านค้าต่างๆนะครับ
อ๋อ
หรือถ้าผู้เสียภาษีไม่มั่นใจว่าร้านค้าร้านนี้
ค่ะ
สามารถออก e-tax invoice ให้ได้หรือเปล่าก็สามารถสอบถามได้ครับว่า
ค่ะ
ร้านค้านี้ได้เข้าโครงการของกรมสรรพากรในการขายสินค้าตามโครงการนี้ได้หรือไม่ครับ
เอ๊ะถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นการซื้อ จากร้านค้าออนไลน์ล่ะคะค่ะ
ร้านค้าออนไลน์ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่าเขาต้องมาขอสมัครกับกรมสรรพากรนะครับ เพื่อขอใช้สิทธิ์
ค่ะ
ในการออก e-tax invoice กับ e-receipt นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งสองกลุ่มนะครับ
ค่ะ
ทั้งกลุ่มที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
กับกลุ่มที่ไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ
ค่ะ
แต่
อ๋อ
ปีนี้มาตรการ Easy E-Receipt 2.0 เนี่ยให้สิทธิเพิ่มขึ้นสำหรับผู้ประกอบการหรือโอท็อปในท้องถิ่นนะครับ
อืม
จะมีอยู่ 3 กลุ่มนะครับ
ค่ะ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มกิจการโอท็อปนะครับ ที่ได้รับการจดทะเบียนจากกรมพัฒนาชุมชนนะครับ หรือเป็นกิจการของชาวบ้านเนี่ยครับ
ค่ะ
กลุ่มที่ 2 ก็คือเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ
อืม
ที่จดทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ
ค่ะ
กลุ่มนี้ก็จะมีหลากหลายนะครับ อย่างเช่นว่าเปิดเป็น นวดแผนโบราณอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ จะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ
หรือว่าขายสินค้าต่างๆของชาวบ้านในหมู่บ้านต่างๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่ 3 ก็จะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เพิ่มเข้ามาเป็นกลุ่มใหม่
อืม
หรือเป็นนิติบุคคลที่ จดทะเบียนเข้ามาเพื่อเอากำไรไปใช้ในการบริการเพื่อสังคมโดยเฉพาะครับ ซึ่งจะดูคล้ายๆกับมูลนิธิหรือสมาคมนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะเอ๊ะสินค้าอะไรที่ไม่เข้าร่วมมาตรการนี้คะค่ะ
กลุ่มสินค้าที่ไม่ได้สิทธิ์นะครับ ก็จะเหมือนกับโครงการ Easy and Receipt ของปี 2567 นะครับ
ค่ะ
ก็คืออย่างเช่นพวกถ้าซื้อสุราเบียร์ไวน์นะครับ
อืม
ซื้อยาสูบ ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงในการเติมรถยนต์เนี่ยนะครับ หรือค่าซื้อรถยนต์ซื้อรถจักรยานยนต์หรือเรือนะครับหรือค่าสาธารณูปโภคนะครับอย่างเช่นค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าค่าบริการโทรศัพท์ต่างๆครับตรงนี้จะไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับ
อืม ค่ะ
และ เพิ่มขึ้นมาอีกบางส่วนสำหรับเป็นค่าบริการจัดนำเที่ยว ที่จ่ายให้กับมัคคุเทศก์
ค่ะ
หรือค่าที่พักโรงแรมค่าที่พักโฮมสเตย์นะครับ
ค่ะ
ของปีภาษีนี้เราไม่สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้นะครับซึ่งจะแตกต่างกับของปีภาษี
อ๋อ
2567 ที่ค่าที่พักโรงแรมต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้สิทธิ์ได้
ค่ะ
ก็เป็นเกี่ยวกับพวกค่าเบี้ยประกันวินาศภัยนะครับหรือว่าเป็นค่าบริการระยะยาวที่มีข้อตกลง
อืม
อยู่ก่อนวันที่ 16 มกราคม 2568 แล้วหรืออยู่หลัง
ค่ะ
8 กุมภาพันธ์ 2568 ตรงนี้ก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างนะครับ เราไปซื้อคอร์สของสปานะครับ
อา
นวดต่างๆแต่เราไปซื้อคอร์สตั้งแต่วันที่ 14 มกราคม 2568 ถึงวันที่
อืม
28 กุมภาพันธ์ 2568 ถึงแม้ว่าเราจะใช้สิทธิ์ในช่วงวันเวลาดังกล่าว
ค่ะ
แต่วันที่เราใช้สิทธิ์มันก่อนวันที่ 16 ฉะนั้นเราจึงไม่สามารถใช้สิทธิ์นี้ในการลดหย่อนภาษีได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
คือเราต้องซื้อและก็บริการในช่วงระหว่างวันที่ 16 มกราคม 2568 นะครับถึงวันที่
อืม
28 กุมภาพันธ์ 2568 ถึงจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ครับ
อ๋อ นอกเหนือที่กล่าวมาแล้วนี่คือใช้ได้นะคะหมดซื้อเพชรซื้อทองซื้อของมีค่าอะไรเงี้ยได้ใช่ไหมคะคุณภาณุ
ใช่ครับ ทองเนี่ยถ้าเป็นทองเนี่ยจะได้สิทธิ์เฉพาะค่ากำเหน็จ ตรงเกือบ 7% นะครับ
อ๋อเหรอคะ
แต่ว่าถ้าเป็นการซื้อทองแท่งเนี่ยจะใช้สิทธิ์ไม่ได้เพราะว่าทองแท่งเนี่ยได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มครับ
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ถ้าเป็นค่า ซ่อมรถซื้อล้อรถยนต์ต่างๆเนี่ยโอเคสามารถใช้สิทธิ์ได้ครับ
เดี๋ยวนะคะแต่ว่าถ้ามันเป็นพวกเครื่องประดับพวกของที่มีค่าแต่ว่าเป็นผู้ผลิตที่เป็น OTOP ล่ะคะก็จะต้องไปดูในรายละเอียดของสินค้าประกอบด้วยอย่างนั้นเหรอคะค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
อย่างถ้า ไม่เกี่ยวกับเรื่อง ทองคำรูปพรรณหรือทองแท่งอย่างเนี้ย อาจเป็นพวกมุกต่างๆเนี่ยเครื่องประดับถ้าเป็นสินค้าจากโอท็อปที่เขาขายเนี่ยแล้วโอท็อปสามารถออกใบรับที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
e-receipt ให้ได้เนี่ยก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ครับ
อืม อ๋อค่ะ ค่าสาธารณูปโภคต่างๆอันนี้ก็ไม่ได้แต่ว่าถ้าเราเช่นค่าโทรศัพท์อะไรไม่ได้แต่ว่าถ้าซื้อโทรศัพท์อันนี้ได้ใช่ไหมคะพวกโทรศัพท์คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปอะไรเงี้ยได้นะคะค่ะ
ไม่ได้ ได้ ครับ
อ๋อซ่อมรถนี่ได้นะคะค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะค่าซ่อมรถได้แต่ว่าค่าเล่าเรียนลูกเรียนมหาวิทยาลัยเอกชนอันนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
อันนี้มันคล้ายๆเป็นข้อสาธารณูปโภคนะครับไม่ได้ครับ
อ๋ออันนี้ไม่ได้นะคะ ค่ะ ซ่อมบ้าน ค่ะ
ถ้าซ่อมบ้านถ้า สามารถใช้สิทธิ์ในช่วงเวลาดังกล่าวและผู้ขายออก e-Tax Invoice หรือ e-Receipt ได้เนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ได้ครับ คือสิ่งที่ต้องทราบนะครับคือ ปัญหาที่เกิดก็คือว่าบางทีข้อมูลที่เราไปใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนนะครับ ผู้ที่ออก e-Tax Invoice หรือ e-Receipt เนี่ยบางครั้งข้อมูลต่างๆเนี่ย เราไปใช้บริการที่เขาออกได้เนี่ย เขาจะโยนข้อมูลทั้งหมดให้เป็นก้อนนะครับอย่างเช่นว่า เรามีค่าบริการ โทรศัพท์อย่างเช่นของบริษัท TrueMove นะครับยกตัวอย่าง บริษัท TrueMove เนี่ยเข้าโครงการ e-Tax Invoice กับผู้เสียภาษีที่มาขอใช้สิทธิ์ได้ ทีนี้อย่างเช่นเราจ่ายค่าบริการ โทรศัพท์ไปในแต่ละเดือนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ข้อมูลอ่ะมันจะถูกนำเข้าในระบบนะครับ
อา
แต่ตัวนี้ตามกฎหมายเนี่ยไม่สามารถใช้สิทธิ์ในการ ลดหย่อน e-Tax Invoice ลดหย่อน Easy and Receipt ได้นะครับ ผู้เสียภาษีจะต้องตัดตัวนี้ออกไปนะครับ
อ๋อ
เพื่อที่จะไม่ใช้สิทธิ์นะครับ
อ้าวเหรอคะ <chuckles> เดี๋ยวค่ะ
ได้ครับ
เออ
เหมือนกับว่าเป็นค่าบริการมือถือที่ว่าจ่ายในแต่ละเดือนนะครับเมื่อกี้ที่บอกว่ามันใช้สิทธิ์ไม่ได้
เดี๋ยว ค่ะ
แต่บางครั้งผู้ขายข้อมูลโยนมาทั้งก้อน
อ๋อไม่ได้แยกการให้บริการว่าเป็นบริการส่วนไหนที่จะใช้สิทธิ์ได้ใช่ไหมคะค่ะ
ซึ่งเราก็จะต้อง ใช่ครับบางทีเขาโยนมาทั้งก้อนเราก็ต้องมานั่งแยกอีกนะว่าตัวนี้ใช้สิทธิ์ได้ตัวนี้ใช้สิทธิ์ไม่ได้ครับ ก็คือโครงการ Easy and Receipt นะครับมันจะคาบเกี่ยว2ปีภาษีนะครับ
ค่ะ
ของปี67กับของปี68นะครับ ของปี67ที่เราซื้อสินค้าก็คือเราซื้อตั้งแต่1มกราคมถึง15กุมภาพันธ์2567นะครับ
ค่ะ
เราสามารถเอามาใช้สิทธิ์ได้ในปีภาษีนี้ที่เราจะยื่นแบบนะครับ
ค่ะ
แต่เป็นการซื้อสินค้าตั้งแต่วันนี้นะครับก็คือ16 มกราคมนะครับจนถึง วันที่28กุมภาพันธ์2568เนี่ย เราต้องเอาไปใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีใน
อืม
มีนา2569นะครับ
หมายถึงว่าเวลาที่เราจะยื่นในปีหน้าเนี่ยเราต้องใส่รายละเอียดเองหรือว่าข้อมูลมันจะเชื่อมต่อกันโดยอัตโนมัติคะค่ะ
ครับ ตรงนี้เป็นเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่กรมสรรพากรนะครับพยายามจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้เสียภาษีนะครับ
ค่ะ
เมื่อเขาซื้อสินค้าหรือไปใช้บริการแล้วก็ผู้ขายหรือผู้ให้บริการเนี่ยเขาสามารถออก e-Tax Invoice หรือ e-Receipt ให้ได้เนี่ย ข้อมูลกลุ่มนี้ก็จะถูกนำส่งไปยังกรมสรรพากรนะครับ
ค่ะ
โดยที่ผู้เสียภาษีไม่ต้องเก็บหลักฐาน
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้พอถึงกำหนดเวลายื่นแบบในปีหน้าก็คือมีนา 2569นะครับ
ค่ะ
ข้อมูลเหล่านี้ก็จะไปปรากฏอยู่ใน eMyTax ของผู้เสียภาษีซึ่งสามารถจะตรวจสอบได้ว่าเรามีการซื้อสินค้าในช่วงเวลาดังกล่าวเป็นสินค้าอะไรบ้างและสามารถโยนข้อมูลเพื่อยื่นแบบโดยไม่ต้องแนบเอกสารได้ครับ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ ทีนี้แล้วหักลดหย่อนได้เท่าไหร่คะค่ะ
ครับ ทีนี้สิทธิประโยชน์ในการหักลดหย่อนภาษีในการซื้อสินค้าหรือใช้บริการตัวนี้นะครับก็จะมีอยู่2 step นะครับ ก็คือ step แรกนะครับ เป็นสินค้าที่ซื้อจากผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และผู้ประกอบการที่ไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับอย่างเช่นซื้อหนังสือต่างๆพวกนี้ครับ เราจะได้สิทธิ์ในส่วนแรกไม่เกิน 30,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ทีนี้
ค่ะ
กลุ่มที่2ก็คือรัฐเนี่ยต้องการที่จะส่งเสริมการบริโภคสินค้าและบริการจากท้องถิ่นต่างๆนะครับเพื่อการยกระดับท้องถิ่นให้สามารถขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
ก็จะเป็นกลุ่มสินค้าของโอท็อปนะครับ กลุ่มสินค้าของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มสินค้าที่ ให้บริการจากวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับ
ค่ะ
กลุ่มนี้เราก็จะได้เพิ่มอีก 20,000 บาท เท่ากับทั้ง2กลุ่มเราจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ 50,000 บาทได้เต็มที่เลยครับ
เดี๋ยวนะคะ หมายถึงว่าถ้าเราใช้กลุ่มเดียวนะคะ ค่ะ ส
ถ้าเราซื้อกลุ่มเดียวกับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม
อา ค่ะ
เราจะได้แค่ 30,000 นะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วอีก 20,000 ต้องไปใช้สิทธิ์จากกลุ่มของ โอท็อป หรือกลุ่มของวิสาหกิจ ชุมชน
อืม
หรือกลุ่มของวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่
อ๋อค่ะ
ถ้าผู้เสียภาษีไปซื้อสินค้าหรือใช้บริการนะครับ จากกลุ่ม โอท็อป กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับหรือกลุ่มวิสาหกิจเพื่อสังคมกลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะครับ
อืม
รัฐจะให้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 50,000 บาทเต็มเลยครับ
อ๋อเหรอคะค่ะค่ะ
ครับผม
หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าคุณจะซื้อกลุ่มของวิสาหกิจชุมชน OTOP นะคะและคุณซื้อแบบว่านะคือเต็มเลยนะคะเต็มอัตราเลยก็ลดหย่อนได้50,000 นะคะสูงสุด
ก้อนเดียว ก้อนเดียว 50,000 ครับ ได้เต็มที่ 50,000เลย
50,000 เต็มที่เลยแต่ถ้าคุณซื้อทางฝั่งที่เป็นผู้ประกอบการนะที่มีระบบภาษีมูลค่าเพิ่มก็ได้แค่30,000และอีก20,000นะคะคุณจะได้สิทธิ์ให้เต็ม50,000คุณก็ให้ซื้อในกลุ่มที่เป็นสินค้า
ครับ
OTOP แล้วก็วิสาหกิจชุมชนถูกไหมคะค่ะ ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแต่ว่าคนซื้อกับผู้ที่จะยื่นเสียภาษีต้องคนเดียวกันใช่ไหมคะคุณภาณุคะ
คือในใบเสร็จนะครับในใบเสร็จก็จะเป็น e-tax invoice นะครับหรือ e-receipt นะครับ ข้อมูลที่ชัดเจนก็ต้องเป็นชื่อของผู้เสียภาษีที่ซื้อสินค้า
ค่ะ
แล้วก็เลขประจำตัว 13 หลักนะครับ
ค่ะ
ข้อมูลตัวนี้นะครับเลข 13 หลักมันจะไปรันกับข้อมูลของผู้เสียภาษีเวลายื่นแบบมันก็จะแมทตรงกันนะครับตรงนี้ก็คือชื่อกับเลขผู้เสียภาษีจะต้องตรงกันนะครับ
อืม อืมค่ะค่ะอาค่ะ มีอะไรที่เป็นเชิญค่ะค่ะ
แต่บางคนอาจจะสับสนนะครับว่าอย่างเช่นว่าในใบ e-tax invoice หรือ e-receipt เนี่ย
อืม
สมมติว่าชื่อนายกอไก่เลข 13 หลักถูกต้องแล้วแต่ใช้ที่อยู่ไม่ตรงกับทะเบียนบ้านหรือบัตรประชาชนเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ
อืม
และกรณีที่
ค่ะ
e-tax invoice หรือ e-receipt มีผู้ซื้อสินค้ามากกว่า1คนอย่างเช่นนายกอไก่และนางขอไข่ตรงนี้จะไม่สามารถใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนได้ครับต้องมีชื่อแค่คนเดียวครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็เลยประชาสัมพันธ์นะครับว่าให้ผู้เสียภาษีนะครับ ตรวจสอบข้อมูลนะครับของตัวเองได้ที่ BMyTax ของตัวเองนะครับ
ค่ะ
โดยนำเข้าทางเลขบัตรประชาชน13 หลักพร้อมกับรหัสผ่าน เราก็จะรู้ว่าค่าลดหย่อนของเราที่จะใช้สิทธิประโยชน์ในปีนี้ มีค่าลดหย่อนตัวไหนบ้างที่สามารถนำมาใช้ได้นะครับ
อาเข้าไปเข้ายังไงคะค่ะ
คือเข้าไปที่ www ของกรมสรรพากรนะครับ
ค่ะ
www.rd.go.th นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงกล่องข้อความมันจะมี กล่องว่า Be My Tax นะครับ
ค่ะ
พอเราคลิกเข้าไปก็เราต้องเข้ารหัสผ่านของเราเองก็คือบัตรประชาชนแล้วก็รหัสผ่าน
ค่ะ
แล้วก็จะยืนยันตัวตนด้วยหมายเลข พินของหมายเลขโทรศัพท์ นะครับ
อืมค่ะ
ก็จะปรากฏข้อมูลตัวรายได้ของเราตัวค่าลดหย่อนของเราว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ